สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวบาหลีกันต่อนะคะ วันนี้อ้อมกับเรมอนใส่สรงค่ะ เป็นผ้าบาติกที่ซื้อที่บาหลี อ้อมเป็นคนชอบพวกสรงแล้วก็ผ้าถุงแบบนี้ มีเก็บไว้ที่บ้านเยอะเลย ก่อนไปก็ทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ อาหารเช้าที่โรงแรมก็คือฟินมากเลยค่ะ นั่งหน้าหาด แล้วก็มีอาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย น้ำผักผลไม้สดๆ อยากตื่นมาแล้วได้ทานแบบนี้ทุกวัน วันนี้อ้อมจะพาไปที่ จี ดับเบิลยู เค นะคะ ที่นี่เป็นสวนวัฒนธรรมของบาหลี สถานที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดินเองไม่ไหว หรือว่าถ้าใครอยากจะเดินเองก็ได้ค่ะ แต่ใช้เวลาเดิน สิบห้า นาที แล้วแดดก็ร้อนแผดเผามาก พวกเราตัดสินใจจ่ายค่า buggy ค่ะ ตกคนละประมาณร้อยกว่าบาท รวมค่าเข้าก็ สามร้อย กว่าบาทค่ะ ไกด์หรือว่าคนขับรถที่ไปกับเราเข้าฟรีนะคะ แต่ว่าค่า buggy ต้องจ่าย เราก็เลยจ่ายให้น้องเฮนดราด้วยค่ะ เพราะว่าจะให้น้องไปถ่ายรูปให้ อากาศที่นี่คือประเทศไทยยอมแพ้เลยค่ะ ร้อนจนตัวเปียกเหมือนอาบน้ำมาเลย ดีนะคะที่เรานั่ง buggy เพราะว่าถ้าเดินต้องเป็นลมแดดแน่ๆ ที่ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นภูเขาหิน เขาก็ผ่าภูเขาแล้วก็เอาหินมาใช้แกะสลักค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนั้นเป็นหินธรรมชาติจากภูเขาดั้งเดิมหมดเลยนะคะ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าของจริงมันดูอลังการมากๆเลยค่ะ ธรรมชาตินี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ เรานั่ง buggy ไปเพื่อที่จะไปยังจุดสำคัญค่ะ ก็คือรูปปั้นขนาดมหึมาของพระวิษณุที่ประทับบนหลังครุฑ จะบอกว่าของจริงใหญ่สุดๆ ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่เป็นรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียเลยด้วยค่ะ รูปปั้นคือแกะสลักด้วยหินทั้งหมดเลยค่ะ คือถ้าได้เห็นด้วยตาเนื้อจะรู้ว่ามันสวยจริงๆ จริงๆเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มพวกเราก็เลยไม่ได้ขึ้นไป ข้างบนน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผลงานการถ่ายรูปของน้องเฮนดรา คืออ้อมไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะ รูปออกมาก็คือสวยมากๆ น้องถ่ายได้พอดีทั้งแสงองค์ประกอบภาพ แถมยังพามาที่มุมถ่ายรูปที่ไม่ค่อยมีคนมาถ่าย ไว้รอชม อี พี ต่อไปของบาหลีกันนะคะ